38อยู่นะเนี่ยทำไม
เอา
จับก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะ
อยากเอาจูจูไหม
ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ กินเสร็จแล้วเอาน้ำให้ อ่ะกินจุยๆโอ้น้องบริการอ้ำน้องบริการอ้ำ
อัยวา ทำไมหนูสวยจังอะลูก จ๋าจ๋าทำไมลูก ทำไมคะ โอ้ยแม่คนสวย อัยวา ทำไมหนูสวยจังอะลูก จ๋าจ๋าทำไมลูก ทำไมคะ โอ้ยแม่คนสวย อัยวา ทำไมหนูสวยจังอะลูก จ๋าจ๋าทำไมลูก ทำไมคะ โอ้ยแม่คนสวย